สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ตามนัด จ่านิวนั่งรถไฟไปราชภักดิ์โวยมีเจ้าหน้าที่สกัดขบวนทำล่าช้านักศึกษามท.ห้อยนกหวีดร่วมนะครับ เมื่อเวลา 06:30 น.วันที่ 7 ธันวาคม 2558 ที่สถานีรถไฟฟ้าธนบุรีบางกอกน้อยกลุ่มประชาธิปไตยศึกษานำโดย นายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิวนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชภักดิ์ส่องแสงหากลโกงโดยนัดรวมพลเพื่อขึ้นขบวนรถไฟที่ 255 ธนบุรีหลังสวนในเวลา 07:00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายในสถานีและบริเวณรอบๆมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ทหารทั้งในและนอกเครื่องแบบกระจายกำลังดูความรักษาความสงบเรียบร้อย จำนวนหนึ่งนะครับพร้อมมีเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดนำสุนัขตำรวจมาตรวจหาวัตถุอันตรายของขบวนรถ ทั้งบริเวณโดยรอบขบวนและบนขบวนรถดังกล่าวขณะเดียวกันมีประชาชนนักศึกษาที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทยอยเดินทางมาขึ้นรถไฟ อย่างต่อเนื่อง รวมถึงนัก กิจกรรมกลุ่มพลเมืองโต้กลับนะครับเข้าร่วมทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยอาทินายพันศักดิ์ศรีเทพ พ่อน้องเชอที่ถูกยิงเสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 นายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชน นายณัฐพัฒน์ อักฮางนะครับน้องชายนางสาวกมลเกตอักฮาร์พยาบาลอาสา ที่ถูกยิงเสียชีวิตในวัดปทุมวนารามจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 นอกจากนี้ยังมีนายเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยและ นายศิวพรอินทลักษณ์นักศึกษาปีหนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์ม.รามคำแหงเดินทางมาให้กำลังใจนายศิรวิทย์ ที่ถูกเจ้าหน้าที่ทหารเรียกพบหลังประกาศเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมกิจกรรม ผ่านทาง Facebook นะครับโดยถือแผ่นกระดาษเขียนว่าทีมจ่านิวและ We Shall Overcome นะครับ นายเนติวิทย์ให้สัมภาษณ์ว่าเบื้องต้นไม่ทราบว่าจ่านิวจะมาหรือไม่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแต่มาให้กำลังใจจ่านิวเพราะเขาแม่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรก็ยังถูกทหารควบคุมไป สอบสวนนะครับ นายศิวพรกล่าวว่าหลังจากเห็นจ่านิวโพสต์เฟซบุ๊กชวนเพื่อนไปเที่ยวอุทยาน ราชภัฏจึงเดินทางมาให้กำลังใจที่สถานีรถไฟบางกอกน้อย เพราะทหารมีการกระทำเหมือนโจร ใช้แม่จ่านิวเป็นตัวประกันเพื่อไม่ให้ มีการเคลื่อนไหวในวันนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อนักศึกษา จากคณะนิติศาสตร์ ม.ธรรมศาสตร์นะครับ มาถึงสถานีบางกอกน้อยก็เป่านกหวีดเป็นสัญญาณก่อนการซื้อตั๋วรถไฟและขึ้นไปรอจ่านิวบนโบกี้รถไฟนะครับต่อมาเวลา 07:15 น.กลุ่มนักศึกษาจาก คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 4 คนเดินทางมาถึงสถานีรถไฟบางกอกน้อยใส่เสื้อสีดำ ที่หน้าอกเป็นรูปหัวใจสีเหลืองภายในเขียนข้อความ ห้อยนกหวีดที่มีสายคล้องเป็นลายธงชาติ เมื่อมาถึงแล้วเป่านกหวีดลั่นสถานีก่อนจะซื้อตั๋วรถไฟและขึ้นไปบนโบกี้ของขบวนที่ 255 นายปิยรัตน์จงเทพนักศึกษาปี 3 คณะนิติศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์นะครับกล่าวว่าที่ใช้สายคล้องคอเป็นลายธงชาติเพราะคิดว่าจะปลอดภัยเพราะถ้าใส่แล้ว ปิดทำเนียบได้ปิดถนนราชดำเนินได้คงไม่ถูกจับส่วนนกหวีดเป็นสัญลักษณ์ของการปลุกมวลชนต่อต้านคอร์รัปชันเคยมีคนใช้กันทั่วประเทศครั้งนี้ใช้คงไม่ผิด อุทยานราชภัฏเป็นที่สำหรับคนดี ผมมีธงชาติอยู่แสดงว่าผมเป็นคนดี สามารถไปด้วยกันได้นายปิยรัตน์กล่าวนะครับ จากนั้นนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรผู้ว่าราชการรถไฟแห่งประเทศไทยและพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิดดวงรองผู้บัญชาการเดินทางมาตรวจความเรียบร้อยภายในสถานี โดยนายวุฒิชาติให้สัมภาษณ์ว่ารถไฟเป็นพื้นที่สาธารณะและมีหน้าที่ให้บริการประชาชนตามปกติ โดยเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการประสานงานห้ามงดใช้พื้นที่และรถไฟที่ประชาชนจะเดินทางไปร่วมกิจกรรมจะออกรถตรงเวลาและจะไม่มีการห้ามใครขึ้นรถไฟ ด้านพลตำรวจตรีสมพงษ์กล่าวว่าวันนี้ไม่มีอะไรพิเศษเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูความเรียบร้อย ความปลอดภัยและการจราจรเนื่องจากเป็นห่วงมือที่3และผู้ หวังผลประโยชน์จากการเคลื่อนไหวเท่านั้น ถ้าทำถูกกฎหมายหมด ก็มีสิทธิ์จะเดินทางไปโดยการเดินทางครั้งนี้ได้เพิ่มขบวนโบกี้จาก7โบกี้เป็น9โบกี้ตามคำขอจากนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยืนยันไม่มีคำสั่งหรือมาตราการดูแลอะไรเป็นพิเศษโดยเจ้าหน้าที่ดำเนินการทุกอย่างตามกรอบกฎหมาย และบนขบวนรถไฟจะไม่มีตำรวจนครบาลแน่นอน พลตำรวจตรีสมพงษ์กล่าวนะครับ ต่อมาเวลา 07.20 น.นายศิรวิทย์เดินทางมาถึงที่สถานีรถไฟธนบุรี ก่อนเดินขึ้นขบวนรถไฟ โดยนายศิรวิทย์กล่าวว่า นั่งรถไฟขบวน 352 ธนบุรีราชบุรีมาแต่ถูกกักขบวนที่ชุมทางตลิ่งชัน 30 นาทีทำให้มาถึงช้าอยากจะร้องเรียนการรถไฟแห่งประเทศไทยว่าจะให้บริการประชาชนแต่ทำไมถึงทำอย่างนี้ทั้งนี้ยืนยันว่ากิจกรรมวันนี้จะจัดตามตารางที่ได้กำหนดไว้ต่อมาเวลา 07.30 น.รถไฟได้ออกจากสถานีตามกำหนดซึ่งโดยสถานีทุกสถานีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารทั้งในและนอกเครื่องแบบมาสังเกตการณ์และถ่ายภาพ ขบวนรถโบกี้ที่นายศิรวิทย์โดยสารขึ้นตลอดนะครับตลอดเส้นทางนะครับ